สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ วิดีโอนี้จะเป็น demo ตัวล่าสุดที่มีชื่อว่า Castle Demo ที่ทาง Capcom ปล่อยออกมาให้เราได้เล่นกันเมื่อเช้านี้สำหรับ Resident Evil Village ทั้งนี้เวลาไทยก็น่าจะช่วงเย็นๆเช่นเคยครับ ฉะนั้นตัวเนื้อหาในวิดีโอผมก็จะใช้ footage ของ GameSpot แล้วก็มาแกะข้อมูลให้เหมือนเดิม เอาล่ะมาดูกันว่ามีประเด็นไหนน่าสนใจหรือว่ามีข้อสังเกตอะไรกันบ้าง เริ่มที่ข้อที่หนึ่งนะครับห้อง Living Room นี่คือซีนเปิดเรื่องของเกมใน demo ตัวนี้ เราจะได้เห็นเตาผิงไฟได้เห็นเก้าอี้ และถ้าสำรวจต่อจากนี้ก็จะต้องบอกว่ามันคือ location เดียวกับเรื่องราวของเมเดนที่เป็น demo ตัวแรก แต่ว่าตัวเกมเลือกที่จะให้เราเดินทางย้อนกลับไปยังคุกใต้ดิน อีกทั้งเราอาจจะได้เจอห้องที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยภายในปราสาทดิมิเทรสคูแห่งนี้อีกด้วย ข้อที่สอง ทางลับเตาผิงเพื่อไปเจอมารูนไอข้อสังเกตในฉากนี้ก็คือมันไม่มีทางออกอื่นเลยนอกจากต้องมุดผ่านเตาผิงออกมาอีกฝั่งหนึ่งครับ นอกจากนั้นมารูนไออันนี้เราจะได้เห็นมาแล้วครั้งหนึ่งใน demo ตัวแรก เมเดนได้ใช้มันหนีออกมาจากคุกจนถึงโถงประตูหน้าทว่าอีธานจะต้องใช้มันในทิศทางตรงกันข้าม จากนั้นเราก็จะออกสู่ห้องรูปปั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นแท่นสีอันผุดขึ้นมา ซึ่งมันก็จะเท่ากับจำนวนของ lady ทั้งสี่คนในปราสาทที่เราคงจะต้องเอาชนะให้ได้ ก่อนที่จะเอาไอเทมประจำตัวของพวกเธอมาสวมเข้ากับแท่นเหล่านี้ นอกจากนั้นบริเวณประตูที่อยู่ด้านหลังรูปปั้นมันจะมีคำบอกใบ้ที่เขียนว่าจงสวมหน้ากากให้กับเหล่านางฟ้าให้พวกเธอมองไม่เห็น มันคือทางรอดเดียวของเจ้า แถมเกร็ดข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ โถงตรงนี้มีชื่อว่า Hall of Four หรือชื่อภาษาไทยที่ผมตั้งให้ก็คือโถงจตุระนางฟ้านั่นเองครับ ข้อที่สาม การใช้งานแผนที่ ผมขออนุญาตย้ำตรงนี้อีกครั้งแล้วกันนะครับว่าแผนที่ของเกมภาคหลังๆนั้นเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ โดยเราจะเห็น Objective ที่ขึ้นมาฝั่งซ้ายมือว่าอีธานจะต้องออกตามหาโรส ส่วนสีในห้องแต่ละห้องกับเส้นทางต่างๆ ก็เป็นตัวบอกว่าเราค้นเจอไอเทมครบแล้วหรือยัง แถมยังมีไกด์ให้ด้วยว่าไอเทมที่ยังเก็บไม่ได้ต้องใช้ lockpick อีกด้วย อ๋อ นอกจากนั้นก็คือห้องที่เริ่มเกมไม่ใช่ห้อง Living Room ฮะ แต่ว่าเป็น Base Chamber จากคำอธิบายในแผนที่นี้เลยครับ ต่อกันที่ข้อมูลข้อที่สี่ การพบกันอีกครั้งระหว่างอีธานและเดอะดูค และนี่คือบทสนทนาของพวกเขาครับ
Oh, we meet again.
Duke? Why are you here?
Where there's coin to be made. <clears throat> And have you found your daughter?
No.
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not?
Dimitrescu?
The very same. Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky. And speaking of looking, care to make a purchase?
As you wish.
ประเด็นที่น่าสนใจนอกจากเรื่องที่พวกเขารู้จักกันแล้ว อีธานยังเรียกชื่อนามสกุลของอัลซีนาว่าดิมิเทรสอีกด้วย ฉะนั้นดิมิเทรสน่าจะไม่ต้องมีคูลงท้ายนั่นเองครับ ประเด็นต่อมาก็คือเดอะดุกนั้นรู้เรื่องลูกสาวของเรา แถมยังบอกใบ้ให้อีธานหาห้องลับของเลดี้ทั้ง สี่ คนดู เพราะว่าโรสคงจะถูกขังเอาไว้ที่นั่นเป็นแน่แท้ นอกจากนั้นตัว gameplay ก็จะโชว์ฟังก์ชันซื้อขายของอัปเกรดปืนให้เราได้ดูครับ เริ่มต้นจากแก้วไวน์ที่ได้จากห้องนอนก็เอามาขายทำเงินที่นี่เพื่อใช้ซื้อลูกซอง รวมทั้งการอัปเกรดปืนพกหรือว่าซื้อกระสุนตุนเอาไว้รับมือการต่อสู้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ที่น่าสนใจก็คือไอเทม blueprint ที่เอาไว้สอนวิธี craft กระสุนกับระเบิด landmine ก็มีให้ซื้อด้วยเช่นกัน ในห้องเดอะดุกยังมีปราสาท puzzle ที่เราต้องหาลูกบอลทรงกลมมาใช้ไขปริศนาอีกด้วยนะครับอ้ออีกข้อสังเกตก็คือสิทธิพิเศษของตัวละครคนนี้นั้นน่าสนใจ เนื่องจากดูเหมือนว่าเขาจะเข้ามาแฝงตัวอยู่ในปราสาทได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรเลย หรือไม่บางทีหมอนี่อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนที่เกี่ยวข้องกับตระกูลนี้ก็เป็นไปได้ ข้อมูลที่ ห้า The Three Daughter บุตรสาวทั้ง สาม คนของอัลซีนามีภาพแปะบนฝาผนังบานนี้ครับ พร้อมกับชื่อของพวกเธอที่เขียนแนบเอาไว้ว่าเบลล่า คาซันดรา และก็เดนิล่า ทว่าใบหน้าในภาพได้บอกยุคสมัยกับความสดใสของพวกเธอ ซึ่งแตกต่างจากร่างแวมไพร์ที่เราได้เห็นใน trailer ที่ผ่านๆมา ข้อที่ หก บันทึกความเกี่ยวข้องกับตัวละครทั้ง สาม คน ใกล้ๆกับภาพดังกล่าวจะมีบันทึกที่ระบุเอาไว้ดังนี้นะครับ ห้า มกราคม เรดนิกเอาผู้ชาย หนึ่ง คนกับผู้หญิงอีก สาม คนมาให้ วันที่ ยี่สิบแปด ในเดือนเดียวกันพระแม่มิรันดามาพบท่านหญิงดิมิเทรส และวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เจรจาธุรกิจกับเดอะดูค ต่อไปข้อที่ เจ็ด Hall of Entrance หรือว่า The Main Hall โถงประตูหน้าบริเวณโซนรับแขกจะมีเส้นทางแยกไปยังส่วนต่างๆของปราสาท จุดหนึ่งก็คือการปลดล็อก shortcut ที่เราเปิดไม่ได้ก่อนหน้านั้นครับทว่าตัวเกมจะให้เราเดินขึ้นบันไดไปชั้น สอง เจอห้องเก็บไวน์ที่เคยมีบันทึกการผลิตไวน์ของตระกูลดิมิเทรสเขียนเอาไว้ รวมทั้งยังเป็นที่เก็บมารูนไออีกอันในตอนที่เล่นเป็นเมเดนด้วย กระทั่งอีธานก็สำรวจต่อจนได้เจอห้องที่ต้องใช้ดวงตาดังกล่าวในที่สุด
<laughs> I haven't cut open a man in a while. Let me string you up, slice your jugular, and just watch. Taken alive, dead, which would you prefer? I can't hold back any longer. That's perfect. <laughs> You will look wonderful mounted in our hall.
เอาละครับหนึ่งในลูกสาวของอัลซีนาปรากฏตัวเข้าโจมตี อีธานหาทางหนีจนตกลงมายังห้องขังใต้ดินจนได้ ซึ่งที่นี่จะมีบันทึกของสาวใช้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ที่บอกเล่าพฤติกรรมแปลกๆของเลดี้ทั้งสี่คนในคฤหาสน์เอาไว้ โดยรายละเอียดก็จะเป็นอันเดียวกันกับในตัว Maiden Demo เลยครับ ข้อที่ แปด เมื่อหนีมาได้แล้วเดินไปสักพักเราจะได้เจอกับอัลซีนาที่ลงมาเอาขวดไวน์ที่ห้องใต้ดินแห่งนี้ ก่อนที่หญิงสาวจะจากไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าอีธานแอบอยู่ตรงนั้น ทีนี้เมื่อปลอดภัยแล้วนะครับอีธานจะเดินหน้าต่อจนถึงห้องรูปสลักที่เป็นภาพสงครามห้องนี้ครับคำใบ้ในการไปต่อก็คือจงเชื่อมั่นแสงสว่าง ในทางปฏิบัติก็คือจุดไฟแท่นทั้งสองอันก็จะเป็นการเปิดประตูลับลงสู่ชั้นล่างสุดที่เมเดนถูกขังเอาไว้ ข้อที่ เก้า Candidate อันที่จริงแล้วนะครับคำคำนี้แปลว่าผู้สมัครผู้ท้าชิง แต่ถ้าแปลให้เข้ากับสถานการณ์ตรงหน้ารายชื่อเหล่านี้คงเป็นคนที่ถูกพาตัวมาขังไว้ในปราสาทเพื่อกิจการบางอย่าง โดยก่อนหน้านั้นผมเดาเอาไว้ว่าพวกเขาถูกจับมาทำไวน์หรือเปล่า แต่เมื่อข้อมูลถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆผมกลับมองว่าพวกเขาคือคนที่ถูกเลือกมาเพื่อทำพิธีกรรมแบบเดียวกับที่เกิดขึ้นกับโรสลูกสาวของอีธาน เนื่องจากมันถูกเอ่ยถึงเรื่อยมาว่ามาเธอร์มิรันดานั้นจำเป็นจะต้องทำพิธีบางอย่างในช่วงวันสำคัญที่ถูกกำหนดเอาไว้ และถ้าอ้างอิงจากคำพูดของหญิงชราที่บอกเป็นนัยๆว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เป็นไปได้ไหมว่าแท้จริงแล้วพิธีกรรมนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับศาสตร์หรือว่า skill บางอย่างที่เป็นการถ่ายโอนร่าง หรือวิญญาณของพระแม่มิรันดาไปยังสาวบริสุทธิ์เพื่อให้เธอมีชีวิตอยู่ผ่านร่างของคนอื่นต่อไปได้เรื่อยๆทว่ามันก็มีข้อสังเกตอยู่ดีนะครับว่าถ้าอยากได้สาวบริสุทธิ์ทำไมถึงต้องใช้ร่างของเด็กทารกอย่างโรส และทำไมต้องจับตัวอีธานมาด้วย นั่นแหละครับก็คงจะต้องรอเล่นเกมตัวเต็มกันอีกทีหนึ่งนะ ข้อที่ สิบ ซอมบี้สายพันธุ์แวมไพร์ การสำรวจในห้องขังใต้ดินนั้นปะทุขึ้นเมื่อศัตรูเหล่านี้ปรากฏตัว แน่นอนว่าถ้าให้เทียบกับ demo ก่อนหน้านั้นก็ต้องบอกว่าพวกเขาแตกต่างกันนะครับ ศัตรูพวกนั้นจะเป็นฟอร์มของ Lycan ที่ยิงแล้วตายได้ แต่ว่าซอมบี้พวกนี้เท่าที่ผมสังเกตก็คือยิงลูกซองจ่อๆสองครั้งก็ยังลุกขึ้นมาได้อีกนะครับ อีกทั้งพวกมันยังดื่มเลือดของเราเป็นอาหารด้วยครับ และทำให้ผมเชื่อว่าแวมไพร์พวกนี้ฆ่าด้วยกระสุนปกติไม่ได้หรือเปล่า ทั้งนี้ต้องไปทดสอบกันอีกทีตอนเล่นเองครับ แต่ว่าปักหมุดเอาไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันฆ่าไม่ตายทว่าเราอาจจะต้องใช้ไอเทมพิเศษที่เราตั้งข้อสังเกตเอาไว้เกี่ยวกับอาวุธเงินชิ้นนี้นั่นเอง เอาละครับ แล้วก่อนจะไปถึงฉากจบสุดท้ายของ demo นะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก การ์ดจอ มอนิเตอร์ และก็อื่นๆอีกมากมาย โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับ คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้ Code สี่ เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และ Ophtus ไม่ถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทับไม่งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยถ้าใช้ Code เดอะมูฟ ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทอีกด้วยนะครับ เอาละครับ อีธานจะรอดไปได้หรือเปล่าให้คุณผู้ชมได้ดูฉากนี้ด้วยตัวเองนะ ส่วน The Moof ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
I can't believe Cassandra caused all this mess. You're tonight's main dish. I mean, where are you going, little one? <sighs> Uh.